อแทงให้กูแทงให้กู
แข็งอยู่
แทงกูเดี๋ยวกูเอาเสาพิเศษไอ้เหี้ย
แข็งอยู่
เสาแห่งการเรียนรู้ไอ้สัตว์ เสาแห่งการเรียนรู้ไอ้สัตว์
กูมาอยู่เพื่อน
นี่แล้วดู
อ่า อ่า
ไอ้สัตว์หลุดชีวิตไอ้เหี้ยเสาแห่งการเรียนรู้ไอ้สัตว์
อ่าไอ้เหี้ย ไงอะเพื่อนไงอะเพื่อนเพื่อน เพื่อนไงอะเพื่อน
เฮ้ยเติร์กถอยมา
รู้แล้ว รู้แล้ว แล้วทำไมกูเด้งเด้งดึงดึงดังดังจังอะ
โอ้
เออเสาแห่งการเรียนรู้ไอ้สัตว์
วู้วู้ชนะเว้ย
ไอ้เหี้ยชนะเพราะ LC มันไปตาย